ก็เป็นนัดที่สองของสวัสดิ์บวรนะนัดนี้ก็เรียกว่าเป็นนัดตัดสินแชมป์เลยก็ได้ ว่าเจอ ที พี ตัวตึงนะ เคยเจอกันมาหลายครั้งก็ แพ้กันหลายครั้งอยู่ ถ้าชนะนี่เรียกว่าแชมป์ได้เลย ที พี ก็มาโดยเตชินแล้วก็ มุมินนะ ตัวกลางนี่มาจากสีชนนะฮะ ของสวัสดิ์บวร ถือว่าจี๊ดทีเดียว ทั้งสี่ก็ได้กลับไปเล่นหลังเหมือนเดิม จากที่รายการตรังเล่นกลางรับ เป็นบอลเจ็ดคนนะนี่หกคน สวัสดิ์บวรได้เล่นก่อน ยิงแล้ว ยิงดีใช้ได้เลย โอเตชินเล่นหลังนะ แล้วปอโต้เก็บไม่ได้ลูกนี้ กลางมาช่วยจับไปได้แล้วโอ้ยิงไกลเลยเลี้ยวออกไป ถือว่าเริ่มได้ดีนะอุ๊ย แล้วยังเก็บได้อีกครั้งหนึ่ง ปอโต้วนกลับยังได้ น้องซีทุ่มมาปอโต้คืนน้องซียกไปโด่งๆโอ้ ไม่มีกระชอก โด่งมาพุ่งพุ่งลูกนี้เอาบอลลง น้องซีเคลียร์ มูมิน มูมินออกทางขวา ยังไงฮะ มีจังหวะปะทะแล้วเจ็บหรือเปล่า อ๋อ เหมือนมีปะทะแล้วเจ็บไปนะฮะ เบอร์แปด กรรมการให้เดาะบอลแล้ว คืนหลัง โด่งขึ้นมาลูกนี้เอาลงได้อยู่คืนหลัง ทีพี ขึ้นด้านข้าง ขึ้นมาลูกนี้ยังติดตรงกลาง ยกโดนลีข้ามน้องซีไปแล้วแต่ว่าล้นออกไป น้องซีทุ่มขึ้นมา มูมินเคลียร์ออก ทุ่มข้ามมาเตชินเข้ากลาง ปอโต้ได้มาต้ามาต้ามุดไปแล้วมาต้าจะปาดโอ้เจอซ้อนสาม มาต้าทุ่มไกลๆก็มาติดหัวเตชินแล้วเป็นของน้องซี พักอกโด่งครับลูกนี้แล้วปอโต้ไม่ถึง ประตูเปิดมาติดหัวน้องซีเต็มๆแล้วแล้วปอโต้ปอโต้ ไม่ถึงนะ เตชินเคลียร์ เป็นของแทนไทยลูกนี้ แทนไทยโด่งมาติดโอ้แว่นปล่อย ไปถึงผู้รักษาประตู พางขึ้นมาลูกนี้ เจอเข้าข้างหลัง ทุ่มขึ้นมา พีพีเซตอยู่มูมินมูมินล็อกหลบเจอบ่าวเตะยัดบ่าวอีกทีนึง แล้วตรงกลางเก็บได้แทงขึ้นมาโอ้ปอโต้หลุดแล้วปอโต้ขวาจะฉีดโอ้เจอเตชินจิ้มทิ้ง เล็กกว่าสปีดหนีไม่ขาด แล้วมาต้า เปิดยัดเข้ามาเสาสองโอ้ล้นออกไป ทุ่มเข้ามา เก็บไม่ได้ ทุ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมูมินตวัดลูกนี้ล้นออกไป น้องซีลูกนี้ ข้ามหัว ข้ามหัว ลูกนี้เป็นโดนพีพีออก ไปให้มาต้ามาต้าบังลูกนี้จะพลิก ยังพลิกได้แล้วจะผ่านด่านสอง เอาเคลียร์เข้ากลางลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ยังปั๊มไว้ได้ครับพีพีแล้ว ลูกนี้บ่าวขึ้นข้างหน้าติดเตชินเตชินยกยังติดบ่าว เป็นบอลของพีพี ทุ่มเข้ามาน้องซีโมง แล้วแล้วพีพีจะเก็บลูกนี้เตชินจับ จะคล้องเข้าข้างในบังอยู่ บังอยู่ เตชินจะพลิกเจอปอโต้แย่งไปแล้วแล้วจะกระชากเข้าข้างใน ออกถึงมาต้ากระชากออกขวาเจอเสียบมาแต่ไกลโอ้เจ้าแว่นนะ เสียบแม่นด้วยนะลูกนี้ บ่าวทุ่มเข้ามามาต้าจะคล้องพลิกเป็นแต่มุม ทุ่มมาเป็นทุ่มนะ ทุ่มเข้ามาบ่าวลูกนี้ยกติด ยกอีกทีไม่ผ่านติดแว่นแล้วยังติดบ่าวอีกทีแว่นยกข้ามมาลูกนี้น้องซีบังออกหรือเปล่า น้องซีโอเตว่าว เป็นมูมินโอ้มูมินเปิดติดแล้วน้องซีวางขึ้นมาติดเตชิน เตชินลั่นออกไปนะ น้องซีทุ่มข้ามโอ้แล้วปอโต้จะเก็บยังติดแว่น เคลียร์ทิ้งข้ามฟากไปเลยนะ แล้วมาต้าเอาลงลูกนี้เจอมาสกิดโอ้เป็นแฮนด์บอล ยังเข้าทำได้ไม่ถนัดนัก ทั้งสองทีม แว่นวางขึ้นมาติดตรงกลาง แล้วน้องซีตามมาติดน้องซีน้องซีจะจิ้ม แล้วลักลั่นลูกนี้โอปอโต้เอาไปแล้วปอโต้เข้ากลางไม่ถึงมาต้าครับ แม่ แล้ว ตามมาพัวพันกันอยู่โอ้ ทุ่มขึ้นมาลูกนี้ยังติดบ่าวบ่าวเคลียร์ขึ้นโอ้ ติดหลังอยู่ แล้วโด่งมาลูกนี้บ่าวบ่าวไม่โดนแล้วตัวกลางมาได้แล้วเคลียร์ขึ้นมาปอโต้เอาลงสวยปอโต้จะพลิก ปอโต้ให้มาต้า มาต้าจะไปเสาสองไม่ได้ มูมินแหวกลูกนี้สวยดีเดียวแล้วมูมินจ่ายติดน้องซีครับ แล้วปอโต้ ไปไม่ผ่านนะน้องแว่นตัดสวย แล้วส่วนอยู่ตรงกลางปอโต้ได้อีกครั้งหนึ่งปอโต้จะแทงลูกช่องลูกนี้ล้นไปหน่อยโอ้ เผื่อไปนิดนึง โถงขึ้นมาโอ้โอ้บอลผ่านตก แต่ล้น แล้วโด่งขึ้นมาลูกนี้โอ้แว่นหลบ เหมือนจะเล่นแต่หลบ โด่งขึ้นมาติดตรงกลางครับแล้วปอโต้เก็บได้ปอโต้บังอยู่ ปอโต้จะฝ่าไป แต่ตรงกลางจิ้มต่อไปแล้วเอามาต้ามีโอกาสมาต้าซัดลูกนี้เสาสองโอ้ปอโต้ยิงเสาแล้วซ้ำอีกทียังติดติดอีกโอ้ โอ้เป็นแฮนด์บอลไปก่อนแล้วแม่ โอปอโต้เสาสองยิงชนเสาฮะ เป็นโอกาสชัดเจนของสวัสดิ์บวรนะ แต่ยังไม่ได้ โด่งขึ้นมาลูกนี้ติดตรงกลางแล้ว แว่นหนุนขึ้นมา มูมินเก็บได้มูมินพลิกอยู่มูมินหลอก แล้วขาพันครับโดนแย่งไปแล้วแล้วยึกยักอยู่ดึง ดึงแล้วมองดึงอีกทีโอ้เจอเข้าข้างหลัง แหมกำลังจะแทงฮะ น้องซีเป็นคนเล่นเองครับลูกนี้ น้องซีวางวางลูกนี้พุ่งพุ่งตรงกรอบด้วยแล้วโอ้ แม่ซ้ำไม่ได้ครับ โหม่งมาลูกนี้โอ้ เจอน้องซีบังหรือเปล่าน้องซีเตะขึ้นหน้า ตรงนี้กลางเก็บได้ออกทางขวามาต้าไม่ถึงครับเบาไปหน่อย อ่าลูกนี้มอง ทุ่มข้ามหัวไม่ถึงบอโต้มูมินโมอีกทีนึงยาวมาโอ้ตรงนี้เดาะยาวแล้วครับ เสร็จแทนไทย แทนไทยคว้างมายาวๆปอโต้เอาลงสวย ปอโต้พลิกมาโอ้จะผ่านแล้วติดมูมินออก ปอโต้ทุ่มเองครับลูกนี้ทุ่มเข้ากลางจะฝ่าไปไม่ได้ครับแล้วมูมินได้มูมินหลอกอยู่มูมินเจอจิ้ม แล้วปอโต้ได้ออกไปมาต้ามาต้าจะหลบแม่ยังติดครับ แล้วเข้ามาตรงกลางสวัสดิ์วรยังเก็บได้โอ้หมุนม้วนสวยแล้วล็อกอีกทีแม่ตามมาจิ้ม แล้วมูมินอุ้ม ไม่ได้ครับยัง สู้อยู่ตรงกลางแล้วลั่นออกไปเป็นบอลสวัสดิ์ น้องซีทุ่มลูกนี้ปอโต้พลิกปอโต้เดาะต่อลูกนี้ยาวไปไหมเจอบังเจอบังแล้วมุด ยังเป็นบอลของสวัสดิ์โอ้หมดครึ่งแรกไปแล้วฮะ โอ้ได้ยิงเต็มๆครับสวัสดิ์บวร เป็นลูกหน้าได้ประตูสุดๆนะ แต่ชนเสาครับ มาว่ากันต่อครึ่งหลังนะ หมูมินปั่นลูกนี้ติดน้องซี ปอโต้เก็บไม่ได้ปอโต้เข้าไปจี้ปอโต้บังสวยน้องซีลูกนี้โอ้ต้องแก้ แล้วเนี่ยโอมตรงกลางจากสีชน วันนี้เล่นได้ดีทีเดียวแล้วโอมพลิกสวยโอมคืน บ่าวบ่าวออกทางขวามาต้าบอลแรงไปนิดนึงแต่มาต้ายังอยู่มาต้ากระชากแล้วมาต้ามองแล้วมาต้าเข้าในโอ้ยลึกไปนิดนึง ได้เสียวอีกแล้วฮะ บอโต้ชาร์จไม่ทันนะลูกนี้ วางขึ้นมาติดโอมครับ แล้ว แล้วเตชินเคลียร์ยังติดโอมโอมลูกนี้เข้าซ้ายซัดแรงๆโอ้ ซ้ายขวานี่เขาแรงหมดนะฮะน้องโอมจากนครนะฮะสีชน มาต้าปั่นเข้ามาโอ้ไม่โดนใครเลย ทุ่มมาลูกนี้ แว่นแว่นแว่นพักบอลอยู่ แว่นทำออกไปเอง
คู่ต่อไปนะครับ ยะลาซิตี้อะคาเดมี่กับ ที ที ไนน์ ฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับในสนามที่สอง
ทุ่มเข้าไปลูกนี้ยังติดอยู่แล้ว น้องซีถึงน้องซียกเข้าไปโอ้ไม่ผ่าน แล้วโอมเก็บได้โอมไปทางซ้ายโอมจะมุดโอมโอมเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้แล้วมาต้าแปะโอ้ โอกาสเน้นๆของสวัสดิ์อีกแล้ว ยังไม่ได้ยิงนะครับทีพีเกมนี้ สวัสดิ์แลบแทบจะฝั่งเดียวเลย เจอปัดไว้ลูกนี้ออกครับเป็นบอลสวัสดิ์บวร ทุ่มเข้ามาโอมโอมพลิกลูกนี้จะแหวกจะแหวกโอ้เจอเตชินเคลียร์ขึ้นมา เป็นบอลของแทนไทย แทนไทยโด่งมาเลยแล้วถึงมาต้าลูกนี้เอาลงสวยด้วยแล้วได้ซัดโอ้เหินไป ทีพีเหมือนจะเปลี่ยนแผนนะ ดันมูมิน สูงนะ แล้วโอมหม่งลูกนี้ออกด้านข้าง ทุ่มเข้ามาน้องซีโหม่งสกิดแต่ยังไม่พ้น แล้วบ่าวมาปิดอยู่บ่าว โอ้ลูกนี้เข้าพวด จิ้มช้าไปหน่อยเป็นฟรีคิกระยะอันตรายเลยฮะ เหลี่ยมนี้นี่ถ้ายิงดีก็มีโอกาส ลูกนี้ซัดเลยครับโอ้โอออกไป โอ้มีฉลับ เปิดเข้ามาลูกนี้ไม่เจอใครเลยแล้วปอโต้เคลียร์ ทีพีทุ่มเข้ามา แล้วบ่าวยังเคลียร์ได้ ปอโต้เก็บได้ปอโต้จิ้มออกมามาต้ามาต้ากระชาก แล้วซัดโอ้ลูกนี้ไม่มีมุม ยังได้ลุ้นตลอดครับกับมาต้าออกทางขวาแล้วปาดเข้าไป ทีพีทุ่มขึ้นมายังติดโอมแล้วน้องซียกมาลูกนี้ไม่ข้าม โอมยังตามมาเก็บมูมินมง แล้วบ่าวปั๊มลูกนี้ถึงถึง โอกข้ามข้ามมาครับแล้วบ่าวตามมาจิ้มเคลียร์ไว้ได้โอ้ ตึงทั้งคู่ครับ แต่โอกาสเป็นของสวัสดิ์บวรทั้งนั้นเลย ทุ่มเข้ามาติดบ่าว ลูกนี้ ทีพีเคลียร์ขึ้นมา โอมหม่งขึ้นมาลูกนี้ปอโต้โอ้โหลูกนี้ยาว ทีพีพางขึ้นมาตรงกลางทีพีเก็บได้แล้วปอโต้เข้ามาแย่งเฉยเลยอะ ปอโต้โยกหลอกอยู่คืนมาข้างหลังบาวบาวไปน้องซี ลูกนี้บอลมันย้อนหลัง น้องซีมองน้องซีเตะ แล้วมาตาลูกนี้เอาลงแล้วไปถึงปอโต้ไหมไม่ถึง ปอโต้เข้ามาตรงกลางแล้วซัดเลยลูกนี้โอ้เสียมุมเข้าไปอย่างสวยครับ เจ้าโอมฮะยิงซ้ายขวานี่ คุณภาพล้วนๆ เป็นความคมในนาทีสำคัญครับมีผลเลย ขึ้นนำไปก่อนนะชิวได้นะตอนนี้สวัสดิ์บวร บุกตลอดครับแล้วก็เป็นฝ่ายขึ้นนำได้แล้วลูกนี้บ่าวขึ้นมา เจอเข้าพวด โอ้ ทุ่มเข้ามายังติด มาต้าเอาลงลูกนี้ โอมเคลียร์ทิ้งเลย เจอน้องซีดันหลังครับ ยาวขึ้นมาลูกนี้ติดบ่าวแล้วบ่าวเคลียร์ทิ้งเหมือนกัน เหลือเวลาไม่น่าจะถึงสามนาที ทีพีขึ้นมาลูกนี้ ยังติดบ่าว ข้ามขึ้นมามุมมีเราลงยังติดน้องซีเคลียร์ทิ้งอีก จังหวะสำคัญยังเอาอยู่สวัสดิ์บวรมุมินจะพลิกลูกนี้ผ่านน้องซีไปได้แล้วยิงยังติดมาต้า แล้วยิงไกลลูกนี้โด่งๆไม่มีอะไร เอามาต้ามาพัก กองหน้าอีกคนนะตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องนะ น่าจะเป็นรุ่นแปดปี เบาเล่นเลยเบาเบาเบาทุ่มเบาทุ่ม ทุ่มลูกนี้ไม่ข้ามมาแต่ <laughs> ชุลมุนกันอยู่น้องซี น้องซียกขึ้นข้างหน้าเลยเอาแล้วแว่นลูกนี้โหม่งไม่ดีโอ้ งงงกันอยู่สับสนนกหวีดสนามข้างครับแม่หยุดเล่นเฉยเลยนะน้องแว่น แล้วโด่งขึ้นมายังติดโอม โอ้จังหวะสำคัญนี้ติดเขาตลอดครับ จะจบอย่างนี้นี่เป็น เอ็ม วีพีได้นะเพราะว่ายิงประตูตัดสิน
คู่ต่อไปนะครับ ทีนะครับโค้ชทีมเจอกับทีสองนครหาดใหญ่นะครับก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับในสนามที่หนึ่งนะครับ
น้องซีทุ่มข้ามหัวมาติดเตชิน แล้วกองหน้าเอาลงเจอบ่าวเบียดแย่งไปเฉยเลยโอ้ช่วงท้ายนี่จังหวะดีหลายจังหวะนะบ่าวแล้วขึ้นมาลูกนี้ไม่ถึงปอโต้ เตชินขึ้นมาลูกนี้ทางซ้ายมองอยู่หนึ่งหนึ่งหลบไปได้จะด่านสองปล่อยให้มุมมินเล่นติดครับ แล้วแว่นหนุนมาลูกนี้ล้นออกไปแล้ว เตชินคว้างยาวๆมาเอาลงได้ด้วยครับแล้วดึงสวยเลยแล้วจะเข้าข้างในเจอจิ้มทิ้ง ทุ่มมาไปที่น้องซีพักแล้วลูกนี้โด่งเลยครับสวยอยู่แล้วแล้วแล้วมัน โอ้ไม่กดดันเท่าไหร่ฮะ ลูกนี้โด่งมาปิ้นๆครับแล้วเจอน้องซีพุ่งมงมาข้างหน้าติดแว่นแล้วโอ้มงไปยังติดเตชิน โอ้แล้วเจอจิ้มครับแม่ ติดบอโต้ออกไปอีก ทุ่มก็มา เตชินยกมาลูกนี้ยังติดโอมครับจังหวะสำคัญจะเป็นของเขาหมด แว่นขึ้นมาลูกนี้เก็บได้เจอเข้าข้างหลังไม่ผ่านครับ โอ้บ่าวนี้ก็เด่นเลยฮะ ครึ่งหลัง ขึ้นมายังติดโอมโอมก็เตะติดอีก น้องซีไม่รีบ น้องซีทุ่มข้ามหัวไปติดเตชิน แล้วเข้ามาตรงกลางมูมินมูมินกระชากออกทางซ้ายจะผ่านลูกนี้บ่าวปิดไว้แล้ว ข้ามมาติดโอมอีกแล้วฮะ แล้วยิงไกลมาน้องซีเคลียร์ทิ้งเลย หนึ่งศูนย์อยู่นะ มูมินเก็บลูกนี้คืนหลัง แล้วเอาแล้วเกือบถึงโอ้ถึงครับแล้วโอ้ยังเคลียร์ได้ครับ ยังไม่โดนลูกสองแล้วบ่าวลูกนี้ลังเลอยู่มงขึ้นแล้วยังเคลียร์ได้อีกครั้งหนึ่งมูมินเก็บได้ลูกนี้อันตราย น้องซีมาซ้อนไว้ได้ครับโอ้เอาแล้วเคลียร์ไม่ผ่าน เคลียร์ไม่ขาดนะลูกนี้แต่เตชินเบาไปนะ ลูกนี้เตชินอัดมาตรงกลางมูมินจะพลิกโอ้เจอโอมแย่งไปเฉยเลยแล้วดีดติดฮะลูกนี้แม่ แล้วหมดเวลาครับ สตบอลเฉือนไปหนึ่งศูนย์ โอกาสแชมป์สดใสครับ